ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินาวันนี้ก็อยู่ในช่วงอยากรวยให้ค้าขาย ถ้าอยากชิบหายก็ต้องตีบวกสิครับผม <laughs> โอเค วันนี้ผมจะตีนักเตะทั้งหมดเรียกได้ว่าเป็นมหึมาการตีครับมหกรรมการตีไม่ใช่มหึมาการตีมหึมาการตีอะไรวะ <laughs> วันนี้ผมจะตีบวกนักเตะทั้งหมดราวๆ10ตัวครับฟังไม่ผิดครับ10ตัวครับผมซึ่ง จะขึ้นบวก8ทั้งหมด6ตัวก็จะมีแฟรงค์ไลกาทีทีนะเปาโลดิบาล่า COC โรนัลโด TC R9 ปาติกเวร่าเปาโลมาดินี่ NHD เอ็มปาดู 19 CL ครับแล้วก็ดาวิดลุยเนี่ย3ตัวนี้ผมเตรียมมาเพราะหาซื้อบวก7ไม่ได้อยากจริงๆอยากขึ้นบวก8สักตัวนึงก็เลยซื้อแม่งมาเลย3ตัวบวก6ครับจะตีแล้วก็จะยัดให้แม่งขึ้นถ้าติดบวก7ก็คือลุยบวก8ตัวแบบทุย ลุยบวก8ต่อเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือริกาโดกาก้าครับผมขึ้นบวก5นะโอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาบรรเลงเพลงรักกันก่อนเลยดีกว่า ผมจะเริ่มที่กาก้าก่อนดีไหมไม่เอาดีกว่าผมว่าผมขอเริ่มที่เอ็มปาดูก่อนแล้วกันเพราะเรตติ้งน้อยสุดครับเอ็มปาดูนี่ผมตี2รอบแล้วนะคือถามว่าเอ้ยพี่ตัวนี้มันเก่งเหรอทำไมถึงตีเปล่าครับทรงผมแม่งโคตรเท่เลยครับ <laughs> ทรงผมแม่งโคตรเท่เลยครับผมจะบอกให้ครับผมทรงผมแม่งเท่มากครับบอกเลยครับ เท่ที่สุดในบรรดานักเตะแล้วที่ผมเห็นมาครับ เท่จัดๆโอเคต้อง8 5 8 7มาบวก8 13,000 ล้านครับตัวแรกครับสำหรับ ชื่อต้นมันชื่ออะไรอีธานไหมอีธานเอ็มปาดูครับยี่แค่ดูทรงผมครับเอาง่ายคือ มันเป็นพรีเซนเตอร์ลังนกได้เลย <laughs> โอเคมาเริ่มกันที่ตัวแรกครับก็ไม่ได้คาดหวังมากหรอกคืออย่างน้อยๆตีบวก8 6ตัวจะติดสักตัวไหมคือหลังๆมานี่กูแทบไม่ติดเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าขอร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วก็ไม่ได้ผลครับขอร้องต่อกาลีน่าก็ไม่ได้ผล งั้นกูขอร้องกับมึงนี่แหละเอ็มปาดูกูขอ <laughs> มึงติดให้กูหน่อย กดตรงคำว่า up ไป come on ตัวแรกครับผม come on <laughs> กูว่าแล้วเย้ยกูกำลังจะเอาเงินมาปาทิ้งครั้งใหญ่เลย <laughs> กูกำลังจะเอาเงินมาปาทิ้งครั้งใหญ่แล้วนะ ไอ้เย้ย สัตว์ โอเค ตัวแรกมันไม่ติดไปแล้วตัวต่อไปที่อยากให้ติดครับผม ริคาโดกาก้าครับตัวนี้อยากใช้ครับบวก5นะบวก5ครับอยากให้ติดนะตัวนี้ครับซึ่งบวก5ก็น่าจะพอได้ลุ้นอยู่ไหมหูยวัตถุดิบผมดูแบบร่อยหลอจังแฮะ <laughs> ทำไมน้อยจังวะ โอเค แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อิลิสิตกับ โอเคน่าจะได้ อุ้ยเน็ตเบ็ดแมว โย โอเคมา ริคาโดกาก้าน่าจะติดนะคิดว่าครับน่าจะติดนะน่าจะติดนะเห็นเขาบอกเห็นมีคน inbox มาบอกว่าให้ลองเป็นป้ายสีฟ้าข้างหลังใช่ไหมป้ายสีฟ้าข้างหลัง ขึ้นเป็นฟีฟ่าแล้วให้ตีเลยเดี๋ยวผมรอป้ายสีฟ้าก่อนตอนนี้มันสีขาวเขียวอยู่เดี๋ยวรอป้ายสีฟ้าครับเห็นมีน้องๆบอกมาว่าพี่ลองรอป้ายสีฟ้าดูกูไม่รู้มันจะเกี่ยวหรือเปล่า <laughs> คราวที่แล้วโอเคป้ายสีฟ้าแล้วรอขึ้นคำว่าฟีฟ่าใช่ไหม รอขึ้นคำว่าฟีฟ่า ยังไม่ใช่เอ้ยไป come on come on come on เอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจริงเหรอวะทฤษฎีนี้มันใช้ได้จริงเหรอ ไอ้เหี้ยหรือมันไม่แค่เป็นความเชื่อหลอกๆวะแต่ไม่รู้แหละครับตอนนี้มาแล้วครับหนึ่งตัวครับริคาโดคาคาครับผมริคาโดคาคาบอกให้อยากใช้ตัวนี้อยากใช้เลยครับริคาโดคาคาโอเคเดี๋ยวเรามาต่อบวก6กันเลยแล้วกันทุยไม่ใช่ครับ มาเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปแล้วกันครับตัวต่อไป ถ้าตัวนี้ติดไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาของเล็กอย่างดาวิดหลุยก่อนแล้วกัน เพราะว่าไอ้ตัวเมื่อกี้เพิ่งติดไปเดี๋ยวผมเอาของเล็กอย่างดาวิดหลุยก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเราเอาดาวิดหลุยก่อนเพราะว่า ถ้าไปตีต่อเลยแม่งน่าจะปริ้นครับขี้น่าจะปริ้นครับ โอเค97 1ตัวแล้วก็94มีไหม ชิบหายแล้วไม่มี94อ๋อ95ถูก เดี๋ยวมา อันนี้ขอบวก7ครับขอบวก7โอ้โห ไอ้ครั้งนี้ผมว่าผมเจ็บหลายเลยเพราะว่าผมเก็บเงินนานครับกว่าจะเก็บได้ขนาดนี้ เยอะอยู่อะไม่รู้ว่าเท่าไหร่น่าจะประมาณ โอ้ช่างแม่งเลย <laughs> เอาเป็นว่าไป3ตัวผมขอติดบวก7สักตัวหนึ่งครับไป3ตัวขอติดบวก7สักตัวหนึ่งครับขอติดบวก7สักตัวหนึ่งครับ ไป <laughs> โอเคถือว่าไม่เป็นไรถือว่าล่อไปแล้วกันถ้าติดก็ดีแต่ถ้าแตกก็ไม่เป็นไรครับโอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นตัวใหญ่กันต่อครับตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไม่แน่ใจแฮะตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ โอเคมา เราเหลือบวก7อีก5ตัวใช่ไหมเดี๋ยวเอา ดีบาร่าก่อนแล้วกัน ดีบาร่าก่อนแล้วกันดีบาร่าก่อนแล้วครับ ดีบาร่าก่อน105ตัวโอ้โหมี100บาทเลย โอเค มา ขึ้นบวก8 37,000 ล้านครับเปาโลดีบาร่าครับขึ้นบวก8 คือค่าตัวมันก็แพงค่าวัตถุดิบก็แพงครับ <laughs> โอเคมา เปาโลดีบาล่าครับเปาโลดีบาล่าครับดีบาล่ามาสครับ ติดให้หนูหน่อย ติดให้หนูหน่อย เปาโลดีบาล่าครับบวก8ครับ จัดไป กูว่าแล้วเฮ้ยกูว่าแล้วไอสัตว์ ชีพหายแล้วเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว สัตว์เหลือพวก74ตัว กูดูทรงแล้วน่าจะมีกาก้าตัวเดียวว่ะที่ <laughs> ไอ้เอ้ยโอเคมาต่อกันที่เมาดีนี่ครับโอ้ยแม่งติดยากติดเย็นแท้เนาะ คือถ้าซื้อเอาอ่ะผมได้ใช้นานแล้วมีน้องๆบอกพี่ทำไมไม่ไปซื้อเอาแต่ถ้ากูไปซื้อเอาแล้วใครจะมาตีบวกให้มึงดูล่ะ <laughs> ไม่ได้ไอ้เหี้ยตีเองมันกว่าเยอะครับถึงแม้มันจะเจ็บถึงแม้มันจะปวดไอ้เหี้ยแต่ถ้าเราก้าวข้ามมันไปได้นั่นแหละครับเขาเรียกว่าความสำเร็จเย็ดเข้ทำไมมาเป็นกรเลยวะมาโอเคมาเปาโลมาดินี่ตัวนี้อยากได้ครับตัวนี้อยากได้จะเอาไปยืนเซนเตอร์แบ็กครับจะเอาไปยืนเซนเตอร์แบ็กนะโอเคครับเปาโลมาดินี่บวก8มา เปาโลมาดินี่ตำนานเอซีมิลานครับไอ้กูมีเสื้อเอซีมิลานครับ มาสัตว์มา เปาโลมาดินี่มา one man club ด้วยเปาโลมาดินี่ครับ มา เปาโลมาดินี่ มาหาพ่อเถอะลูกเอาเสื้อมิลานมาล่อเลยไป สัตว์หลังหนำสุกด้วย come on come on กูว่าแล้วเฮ้ย สงสัยต้องกลับไปใช้สูตรป้ายน้ำเงินอีกทีนึงว่ะ คือผมไม่อยากใช้ต่อกันเพราะเดี๋ยวมันจะติด cooldown ครับอะไรที่มันดีคือมันอาจจะต้องแบบใช้แบบแล้วแบบเบรกบ้างแล้วค่อยใช้อะไรเงี้ยคือถ้าใช้แบบรัวๆเลยมันจะติด cooldown หรือเปล่าครับ ปวดหัวเลยว่ะกู <laughs> ปวดหัวเลยว่ะไอสัตว์เอ้ย โอเคครับมา เบียร่าครับ มา เอาไม่พอด้วยเนี่ยนะ อ๋อ 1.97 โอเคมา ดูทรงแล้วน่าจะไม่ติดสักตัวครับไอสัตว์ ดูทรงแล้วน่าจะไม่ติดสักตัวครับ เดี๋ยวเรารอป้ายน้ำเงินแล้วกันนะรอบนี้ครับเดี๋ยวเรารอป้ายน้ำเงินแล้วกันโอ้ <laughs> ถ้าไม่ติดเลยสักตัวนี้กูว่ากูต้องหายไปทำใจพักใหญ่ๆเลยครับเย้ย สีน้ำเงินสีน้ำเงินรอคำว่าฟีฟ่าครับตอนนี้ขึ้นคำว่าฟุตบอลอยู่ เอาแบบกาก้าเมื่อกี้เดี๋ยวรอคำว่าฟีฟ่าพึบขึ้นมาฟีฟ่าไป come on baby come on baby come on baby เริ่มหาไม่ออก <laughs> เริ่มหาไม่ออกแล้วสัตว์ เริ่มหาไม่ออกแล้ว ที่เราเบรกไปตีดาวิดหลุยกันก่อนบ้างแล้วกันครับ เริ่มหาไม่ออกแล้วไอ้สัตว์ เริ่มหงิดแล้วกูเริ่มหงิดแล้ว เดี๋ยวเราเบรกไปตีดาวิดหลุยกันก่อนบ้างแล้วกันครับ เค้กกูกำลังทำอะไรวะเนี่ย กูกำลังทำอะไรวะเนี่ย สัตว์ หน้าตึงเลยกู <laughs> ไป ได้ไปหลุยไปไม่ต้องมีสูตรเหี้ยอะไรทั้งนั้นน่ะไอสัตว์เอ้ยไปบวก7ให้กูสักตัวนึงไปดาวิดหลุย ไอเหี้ยเอ้ยแล้วมันมาติดบวก7ตัวนี้ไอสัตว์ กูเห็นสตากรรมที่แท้จริงแล้ว โอ้ยโอเคเดี๋ยวผมขอซื้อตัว98อีกแป๊บนึงครับโอเคครับผมมาต่อกันครับมาเดี๋ยวขึ้นบวก7ดาวหลูต่อเลยแล้วกันนะเดี๋ยวขึ้นบวก7ดาวหลูต่อเลยแล้วกันครับที่ค้างต่อจากเมื่อกี้ครับเมื่อกี้เราติดไปตัวหนึ่งนะ1ใน3ก็ถือว่าดวงใช้ได้เหมือนกันนะโอเคไปบวก7อีกตัวไป ไปครับไป มาอีกตัวมามาอีกตัวมาติดมาอีกตัวมาลูกมาติดมา นั่นแหละกูรู้อยู่แล้วไอ้ <laughs> กูว่าแล้วไอ้เหี้ยโอเคเท่ากับตอนนี้เราจะเหลือ3ตัวครับบวก8วันนี้เราบวก8ไม่ติดเลยนะเท่ากับว่าสรุปคือเราจะได้บวก8ทั้งหมด7ตัวครับคือ หายไปแล้ว4อ่ะแม่งไม่ติดเลยครับคือเอาง่ายคือกล้าติดตัวเดียวเรียกว่าเจ๊งแบบยับหมาเจ๊งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับคือผมไปนับดูแล้วผมหมดไปเกือบแสนล้านนะไอ้รวมวัตถุดิบนู่นนี่นั่นด้วยอ่ะค่าตรงค่าตีไอ้เหี้ย แจกหน่อย แจกหน่อยการีนาผีไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมตีเอโก้คันตาล่ามันแพงจังวะมาช่างแม่งครับตีแม่งหมดอะ <laughs> แพงถูกไม่สนใจครับตีแม่งหมดครับ มา โอเคเดี๋ยวนะ มา โอเคมา โอ้ถ้าหรือขอสูตรป้ายน้ำเงินอีกทีนึงครับ หรือว่าสูตรนี้มันเอาไปแล้ววะขอสูตรป้ายน้ำเงินอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเรารอป้ายน้ำเงินอีกทีนึงกันขอสูตรป้ายอีกทีนึงกันถ้าครั้งนี้ไม่ติดกูจะลาละ <laughs> กาก้าบวก5ไง เดี๋ยวรอป้ายน้ำเงินขึ้นคำว่าฟีฟ่าเหมือนเดิมครับ มาแล้วมาแล้วป้ายน้ำเงินมาแล้วฟุตบอล ปีมาปุ๊บมา come on ดาวิดลูดาวิดลู กูว่าแล้ว เฮีย กำลังทำอะไร กูกำลังทำอะไร กูกำลังทำอะไร เฮีย กูกำลังทำอะไรวะ เดี๋ยวขอไปซื้อ เครื่องเส้นแล้วกันวัตถุดิบครับมีไหม100ไม่มีว่ะหมดว่ะเดี๋ยวขอไปซื้อวัตถุดิบแป๊บนึงครับโอเคครับมาต่อกันมา สองตัวสุดท้ายครับก็ ยังหวังอยู่นะ ยังหวังอยู่ครับ <laughs> ยังหวัง คือจริงๆต้องเรียกว่ายังหวังให้เกิดปาฏิหาริย์ ก็พูดได้นะ คือมึงต้องปาฏิหาริย์นะไอ้เหี้ยสองตัวครับได้โปรดล่ะกูจะตีบวกหลังๆนี่แม่งแตกอย่างเดียวเลยครับนี่เงินแม่งศูนย์ไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะสักตัวหนึ่งอ่ะคือสักตัวหนึ่งยังไม่คุ้มเลยเว้ย <laughs> ที่ตีไปทั้งหมดอ่ะแต่ขอสักตัวหนึ่งแล้วกันขอสักตัวหนึ่งแล้วกันระหว่างรายการหรือโรนัลโดก็แล้วแต่กาลีน่าจะประทานให้เลยครับ ก็ไม่มีสูตรอะไรแล้วครับก็เดี๋ยวจะตีไปเลยแล้วกันป้ายน้ำเงินเอาป้ายน้ำเงินออกไปก่อนตอนนี้มันป้ายน้ำเงินอยู่กู <laughs> รอป้ายน้ำเงิน ไปป้ายน้ำเงินมึงออกไปก่อนป้ายน้ำเงินมึงออกไปก่อน รอมันเลื่อนออกไปก่อนไอ้เหี้ยจะได้กดครับไอ้เหี้ยไม่มีสูตรแล้วครับโอเคไปฟีฟ่าสีดำ EA Sport จัดไปCome on baby Garena and EA Sport ส่งมาให้ลูกหน่อย ไอสัตว์เอ้ย <laughs> สุดท้ายครับ เรียก คือความหวังหมู่บ้านไม่พอแล้วไอ้เหี้ยคือถ้ามึงจะใช้คำว่าความหวังหมู่บ้านนี่ไม่พอแล้วกูบอกเลยต้องความหวังของประเทศแล้วครับตัวสุดท้ายครับอานายครับ ความหวังหมู่บ้านไม่พอแล้วครับแม่งความหวังประเทศเลยครับตอนนี้ครับตัวสุดท้ายครับ ไอ้เหี้ยโอเค ตัวสุดท้ายครับอานายบวก8ครับ ขอได้ไหม <laughs> ขอเลยแล้วกันครับ โอเคก่อนที่เราจะไปตีบวกตรงนี้ส่งท้ายยังไงถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะ ช่องจะได้โตๆแล้วจะได้ทำคลิปออกมาได้เรื่อยๆครับผมยังไงฝากกดไลค์แล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยครับฝากช่องนี้ไว้ได้อ้อมอกอ้อมใจเลยครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยเจ้าโรนัลโดตัวนี้แล้วกัน ได้โปรดละนะ ขอร้องเลยครับ ถือว่าขอเลยแล้วครับโอเคครับ โอเคสูตรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันครับ โรนัลโดบวก8กดตรงคำว่าอัพเหมือนเดิม จัดไป
Nope.
กูว่าแล้วเย้ยมันตียังไงมันก็แตกวะเหี้ยโอ้ยชีวิตนี้ใช้หนี้อย่างเดียว โอ้ยกูฟาร์มตังอีกยาวเลยครับทีนี้เฮ้ยเก็บตังอีกยาวเลยแม่งไม่ได้สักตัวเลยสัตว์ โอ้ยต้องไปเล่นกิจกรรมเพิ่มแล้ว โอเคครับก็ตามคาดครับเสียดายว่ะเสียดายครับเสียดายเสียดายแม่งไม่ได้สักตัวเลย ตอนแรกก่อนที่จะตีคิดว่าในใจอาจจะแบบว่าอาจจะแบบว่าไม่ติดมานานแล้วอะไรเงี้ยมีดวงอาจจะแบบว่าติดสักตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้อ๋อไม่ใช่ คนที่มันไม่ดีมันไม่มีดวงมันก็ไม่มีอยู่วันยังค่ำครับ โอเคครับก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยครับผมเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับยังไงขอบคุณทุกคนมากเลยขอบคุณครับผมขอบคุณครับไปครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม